สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูนกรับหน้าที่พาเด็กๆทุกคนมาเรียนพระคัมภีร์ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์นะคะ และเพื่อที่เด็กๆจะไม่พลาดการติดตามในทุกคลิปวิดีโอนะคะ อยากให้เด็กๆช่วยกันไปกดไลค์ กด Subscribe ในช่องทาง YouTube นะคะ และทุกๆช่องทางที่พวกเราได้โพสต์ลงไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา และตอนนี้เด็กๆก็พร้อมแล้วสำหรับบทเรียนประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมวิดีโอพร้อมกันได้เลย
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พระเจ้าขับไล่อาดัมและเอวาออกไปจากสวนเอเดน นี่คืออาดัมและเอวานะคะ และนี่ก็คือคาอิน ส่วนนี้ก็คืออาเบลน้องของเขา คาอินทำอาชีพเพาะปลูก ส่วนอาเบลทำอาชีพเลี้ยงสัตว์ ก็เป็นอาชีพที่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เมื่อทั้งสองนำผลผลิตของตัวเองถวายให้พระเจ้า พระเจ้าพอพระทัยอาเบลและของถวายของเขา ส่วนคาอินและของถวายของเขานั้น พระเจ้าไม่ได้พอพระทัย คาอินโกรธยิ่งนัก และก้มหน้าลง เด็กๆเคยโกรธหรืองอนไหมคะ ถ้าเด็กๆเคยโกรธก็จะมีสีหน้าแบบคาอินในเวลานี้เลยค่ะ ครูนกให้กำลังใจเด็กๆนะคะ เพราะความโกรธ หรือเพราะความอิจฉาเพียงชั่ววูบทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด และคาอินก็ตัดสินใจผิดพลาด เพราะสุดท้ายเขาก็ลงมือทำร้ายอาเบล และกลายเป็นฆาตกร
ええ。
และในส่วนของการบ้านนะคะ ให้เด็กๆลองเล่าเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กๆรู้สึกโกรธโมโห หรือว่าเสียใจ แล้วเด็กๆทำยังไงกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในข้อหนึ่งค่ะ ลองแบ่งปันกันดูนะคะ ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะคะ ลองใช้วิธีแบบครูนกได้นะคะ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หรือว่าไปกระโดดเชือกนับหนึ่งถึงร้อยนะคะ เป็นการระงับความโกรธได้ดีเลยค่ะ และสำหรับวันนี้ครูนกก็ต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย